สวัสดีครับนักเรียนวันนี้ครูจะมาพูดถึงเรื่องศิลปะนะครับพูดถึงเรื่องแรงบันดาลใจในการเรียนหรือ เกี่ยวกับศิลปะ ทุกอย่างนะครับ วันนี้เราจะมานั่งกันข้างนอกเนาะไม่ได้อยู่ในบ้านแล้วครูจะให้มาดูต้นไม้บ้างสบายตา เราพูดถึงเรื่องศิลปะวันนี้จะไม่ได้จะไม่ได้อยู่ในเรื่องบทเรียนหรือหนังสือเรียนนะครับเราจะมาพูดถึงเรื่อง แรงบันดาลใจในการสร้างงาน หรือ ว่าจะเป็นการพัฒนาผลงานของตัวเองนะครับให้ดีขึ้นทำยังไงให้ผลงานเราดีขึ้นนะครับ ศิลปะเนี่ยคือเราต้องเกิดจากความชอบก่อนนะครับหนึ่งความชอบสองการฝึกฝนนะครับเราจะไม่ได้เกี่ยงอายุว่าคุณต้องฝึกฝนมาแต่เด็กหรือว่าคุณจะฝึกฝนมายังไงหนักแค่ไหนมันอยู่ที่ ใจเราด้วยนะครับถ้าเราชอบเราก็สามารถทำได้ครับไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่นะครับเหมือนที่ครูเคยเจอจากประสบการณ์ที่ครูเคยเจอ ก็มาจากคนอายุ สามสิบ สี่สิบ ที่เพิ่งมา ทำงานศิลปะก็มีครับ คือ มีทุกช่วงอายุนะครับบางคนเนี่ยเพื่อนครูหรือว่ารุ่นน้องครูเงี้ยอายุยี่สิบกว่าเพิ่งจะมาชอบศิลปะก็มีนะครับก็เขาก็ต้องฝึกฝนใช้เวลาฝึกฝน เรียนรู้นะครับศิลปะก็เหมือนหนังสือ ก็มันเหมือนหนังสือที่เราเรียนที่ว่า เราเรียนวิชาคณิตอังกฤษวิทยาศาสตร์ภาษาไทยนะครับเราก็ต้องมาจากการเรียนรู้ทั้งหมดนะครับ ศิลปะก็เช่นกันนะครับเราก็เกิดมาจากการเรียนรู้นะครับ สำหรับครูนะครับอันนี้จะเป็นผลงานของครูตั้งแต่สมัย เด็กๆตั้งแต่มัธยมดีกว่าผลงานครูจะมีมีตั้งแต่มัธยมต้นขึ้นไปครับหรือว่าประมาณมสองมสามขึ้นไปเนาะครูเริ่มได้ทำงานแบบ ทำบ่อยๆทำจริงจังกับมันอย่างเงี้ยนะครับแต่โดยส่วนตัวครูแล้วเนี่ยครูชอบศิลปะมาตั้งแต่ประถมนะครับ ครูถึงมา สอนศิลปะเนาะ ครูจะให้พวกเราดูเป็นแนวงานว่า งานศิลปะเนี่ย เราต้องฝึกฝนไปเรื่อยๆนะครับสำหรับบางคนที่ว่า คิดว่าคิดคิดคิดกับตัวเองแล้วว่าเฮ้ยเราวาดรูปไม่สวย เราทำยังไงก็ไม่สวยอย่างเงี้ยทำไมของเพื่อนสวยกว่าเรา เราอย่าเพิ่งท้อครับเราแค่ฝึกฝนฝึกฝนไปเรื่อยๆให้มันดีขึ้นนะครับ ศิลปะเนี่ยมันไม่ตายตัวนะครับไม่ว่าคุณจะทำงานแนวไหนศิลปะมีหลายแขนงนะครับไม่ว่าจะเป็นงานออกแบบนะครับงานวาดรูปวาดการ์ตูนนะครับวาดรูปเหมือนหรือว่างานปั้นหรือประติมากรรมต่างๆนะครับ เหมือนที่ครูสอนไปในบทเรียนเนี่ยก็จะมีทั้งภาพพิมพ์ มีมีสีไม้มีดินสอมีสีน้ำมีงานปั้นนะครับเห็นไหมครับว่าศิลปะจะแบ่งออกเป็นหลายแขนงพอเราโตขึ้นเนี่ยเดี๋ยวเราก็ได้รู้อีกว่าศิลปะเนี่ยมันจะมี กราฟิกด้วยกราฟิกเนี่ยที่เรา ทำกับเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นะครับ ออกแบบในคอมพิวเตอร์โดยที่เราไม่ต้องมานั่งวาดโดยใช้ปากกาหรือดินสอนะครับ เราก็ใช้โปรแกรมในการวาดนะครับ แต่การใช้โปรแกรมในการวาดเนี่ยก็ต้องมีพื้นฐานมาจากการวาดรูปก่อน โดยที่ว่าเราต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์นะครับในการสร้างผลงานขึ้นมาในแต่ละชิ้นงานนะครับ อันนี้จะเป็นตัวอย่างสีน้ำของครูนะครับในยุคแรกๆเลย น่าจะช่วงประมาณมสองนะครับ รูปนี้ อ่ามันหมุนแป๊บนึง อ่ะ รูปนี้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ครูก็ไม่ได้เก่งนะครับ เห็นไหมว่างานครูก็ไม่ได้สวยเลยนะครับ สีน้ำคือแบบดูแล้วแบบว่าสีมันแตกๆ ดูไม่รู้เรื่อง เห็นไหมครับว่าสีมันกระจายไปทั่วทั้งภาพเนี่ย อันนี้คือสีน้ำครั้งแรกของครูที่ครูลองทำนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าเราลองทำครั้งแรกอ่ะ มันเป็นประสบการณ์ครั้งแรกว่าเฮ้ย ทำไมเราไปดูของคนอื่นแล้วมันสวยกว่าเราอย่างเงี้ย เหมือนศิลปินท่านอื่น เราต้องมีแรงบันดาลใจก่อนว่า เอ้ย เราอยากเก่งเหมือนคนเนี้ย เราต้องมีไอดอลของเรา เหมือนสมัยเนี้ยเราต้องมีไอดอล เด็กๆทุกคนจะมีไอดอลของตัวเอง ก็คือไอดอลจะเป็นวาดรูป หรือถ้าเป็นไอดอลแบบ ถ้าเป็นอย่างกับ stream อ่า พวกเราส่วนมากยุค ยุคของเราเนาะจะเป็น stream เกมใช่ไหมที่ครูเคยเห็นนะ ก็จะเป็น stream เกมอย่างเงี้ย เขาก็หารายได้จากการ stream เกมได้ แล้วก็หารายได้จากศิลปะได้ใช่ไหมครับ อย่าบางคนจะคิดว่าอุ๊ยเรียนศิลปะมาไส้แห้ง จบออกมาจะทำอะไร วาดรูปขายเหรอ มันก็ไม่ได้แล้ว ในยุคสมัยเนี้ย เราต้องปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัย เขาจะมานั่งวาดรูปอย่างเดียวก็ไม่ได้ เราต้องวาดรูปก็จริง แต่เราต้องพัฒนาของเราว่าจะให้คนอื่นเขาติดต่อติดตามเรายังไง ให้เราดูกระจายกว้างขึ้นในสังคมออนไลน์ในสังคมโลกปัจจุบันนะครับ เราก็ต้องกระจายตัวเราขึ้น เราก็ต้องพัฒนาฝีมือของเราไปในตามยุคตามสมัยนะครับ อันนี้เหมือนที่ครูบอกเนาะ อันนี้คือสีน้ำยุคแรกของครูนะครับ มันจะมีงานสีน้ำ สีน้ำนะครับ อ่ะ อันนี้อีก อีกเช่นกัน อันนี้ก็สีน้ำเหมือนกัน ยุคแรกๆเหมือนกันนะครับ เห็นไหมว่าครูก็ไม่ได้สวยเลยเนี่ย เห็นไหม เนี่ยก็เทียบกับเราเราก็ไม่ต่างกันเลย ด้วยที่ความว่าบางคนเนี่ยครูสอนอ่ะ เหมือนพวกเราปห้าปหกเนี่ยทำงานได้ดีกว่าครูอีกนะ ทำงานได้สวยกว่าครูอีก ทั้งๆที่อยู่แค่ปห้าปหก แต่โดยส่วนตัวครูเองเนี่ย ครูเพิ่งจะมาเข้าใจเองตอนมัธยมปลายแล้ว มสี่ มห้า มหก แล้วเกือบจบเข้ามหาลัยแล้วเนี่ย งานครูถึงดีขึ้นนะครับ ตอนแรกๆครูก็แค่แบบว่าชอบ แต่เราเป็นคนติดขี้เกียจ ติดเล่น ติดเพื่อน มันเราก็ไม่ได้มีเวลาพัฒนาฝีมือหรือผลงานขึ้นไปนะครับ อ่ะ อันนี้เมื่อกี้เป็นสีน้ำใช่ไหมที่ครูให้ดูว่า เนี่ย อันนี้คือ คืองานยุคแรกๆใช่ไหม เนี่ยเห็นไหม แล้วเดี๋ยวครูจะมีสีน้ำ สีน้ำ อันครูก็เอาเป็นดินสอก่อน เอาเป็นดินสอ อันนี้คืองาน drawing อ่ะ drawing รูปเหมือนนะครับ เนี่ยโดยใช้ดินสอครั้งแรก เห็นไหมครับว่าแสงเงาครูก็ไม่ได้คมชัดหรือว่าตัดเส้นชัดเจนอะไรขนาดนั้นใช่ไหมเหมือนที่ครูสอนเราว่าเวลาทำงานเนี่ยเราต้องทำให้มันสวยงาม ตัดเส้นให้สวยงาม ตัดเส้นให้พอเหมาะใช่ไหมครับ ตรงไหนควรตัดเส้นตรงไหนไม่ควรตัดเส้น เหมือนยุคแรกๆครูทำครูก็กลัวครับเนี่ยครูแทบไม่ได้ตัดเส้นเลยรูปก็จะเบลอไปหมดเห็นไหมพอมาดูแล้วเนี่ยเราจะแยกสัดส่วนไม่ค่อยออกว่าตรงไหนคือตรงไหนนะครับอ่ะพอมายุคหลังๆแล้วอันนั้นคือตอนม.ต้นเนาะอันนี้คือขึ้นม.ปลายแล้ว อันนี้คืองาน อันนี้นะครับเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สัดส่วนมากขึ้นนะครับ เราค่อยๆทำเห็นไหมแล้วเราก็มาตัดเส้นตรงที่จังหวะของน้ำหนักของแสงเนี่ยเราก็ค่อยๆค่อยๆตัดเส้นไปตามจังหวะของแสงนะครับ ตรงไหนเข้มเราก็ตัดเข้ม ตรงไหนอ่อนเราก็ตัดอ่อนนะครับผม หรือว่าเราไม่ตัดเส้นเลยก็ได้นะครับ อันนี้คือการพัฒนาผลงานของเราที่วันนี้ที่ครูออกมาพูดเรื่องศิลปะเนี่ยคือครูอยากให้สำหรับบางคนที่คิดว่าตัวเองวาดไม่เป็นทำไม่ได้นะครับสำหรับบางคนที่ส่งงานมาครูเห็นว่าเฮ้ยปีที่แล้วเราวาดอย่างคุณวาดอย่างนี้นะทำไมพอเราไม่ได้เรียนด้วยกันไม่ได้เจอกันเลย งานคุณดีขึ้น ในส่วนหนึ่งอาจจะแบบว่าเราพัฒนาตัวเอง แต่ในอีกส่วนหนึ่งอาจจะส่วนน้อย อันนี้ครูพูดถึงพูดถึงนะ อาจจะมีว่าให้ผู้ปกครองทำให้ เราไม่ได้ทำเอง ให้ผู้ปกครองช่วยอย่างเงี้ย มันก็ไม่ได้เป็นการพัฒนาฝีมือของตัวเองนะครับ ก็เหมือนการให้เขามาช่วยทำแล้วก็มีงานส่งแค่นั้นนะครับ อันนี้คืองานสี อันนี้ อันนี้เป็นสีโปสเตอร์ อ่ะ สีโปสเตอร์ยุคแรกๆเห็นไหม เนี่ยครูก็ยังวาดก๊อกแก๊กก๊อกแก๊กวาด วาดไปเรื่อยๆอะครับ เห็นไหมว่ามันก็ยังไม่ได้ดี มันไม่ได้ดีขึ้น มัน มันเห็นแล้วเราก็ยังหงุดหงิดตา แต่ด้วยที่ว่าตอนนั้นอะเราวาดได้ถึงขนาดเนี้ย ถามว่ายุคนั้นที่ครูวาดได้ขนาดนี้ครูภูมิใจนะ ครูคิดว่าโอ้ครูโคตรเก่งเลยครูทำได้ว่ะ แต่เอาจริงๆแล้วพอเราไปอยู่โลกภายนอกอะเราไปเห็นศิลปินคนนั้น เราไปเห็นพี่คนนี้ เราไปเห็นรุ่นน้องบางคนเก่งกว่าเรา เราก็อยากทำให้เราแบบมีกำลังใจในการพัฒนาฝีมือมากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็น อันนี้ก็พัฒนาขึ้นมาอีกช่วงนึง อันนี้ก็ครูมาใช้สีอะคริลิกนะครับ อ่ะ อันนี้ก็ว่าเออมาอีกขั้นนึง ข้ามไปอีกขั้นหนึ่งแล้ว ก็จากอันเมื่อกี้ก็ข้ามมาอีกขั้นหนึ่ง อันนี้คือรูปสมัยครูปีหนึ่งเลย อ่า เข้ามาปีหนึ่งใหม่ๆ สีอะคริลิกเหมือนกัน เห็นไหมครับ นี่รูปนี้ เห็นไหมว่าแสงเงาการใช้สีมันแตกต่างกับรูปเมื่อกี้มากเลยนะ เดี๋ยวครูจะเทียบให้ดูว่า เนี่ย รูปนี้ เห็นไหม กับรูปม้าเมื่อกี้ เห็นไหมครับ สังเกตว่ารูปเก่าๆของครูเนี่ยมันจะมีความแข็งกระด้างเมื่อเทียบกับรูปปัจจุบันอ่ะไม่ใช่ปัจจุบัน เมื่อเทียบกับรูปรูปเข้าตอนมหาลัยเห็นไหมเนี่ยมีการพัฒนาขึ้น เรียนมหาลัยเนี่ย หรือเรียนไปเรื่อยๆเนี่ยเราอย่าคิดว่าเขาจะมาจับมือเราสอน เขาไม่จับมือเราสอนครับ เขาจะให้เราทำเอง เขาจะบอกแค่ว่าทำอย่างเงี้ย คุณไปทำอย่างเงี้ยทำให้ได้ เราก็ต้องไปศึกษาเอง เราต้องพัฒนาฝีมือของตัวเอง ถ้าเราไม่มีความขยัน เราก็ทำไม่ได้ ทำไมเพื่อนคนอื่นทำได้ล่ะ แล้วเราทำไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันขึ้นอยู่ที่ตัวเราครับว่าเราต้องทำให้ได้ อ่ะ อันนี้คือ งานดินสอ ครู drawing ดินสอ นี่เห็นไหม อันนี้คืองานดินสอ นี่สมัยมหาลัยละ เห็นไหมครับว่าเนี่ยจะแตกแตกต่างกับรูปแรกเลย อ่ะที่ครูทำยุคแรก เห็นไหม แตกต่างกันนะครับ ครูดูครูยังดูออกเลยว่ามันแตกต่างกัน ความนุ่มนวลของภาพ ความแข็งของภาพ อ่ะดูรูปนี้นะ ดูดีๆนะ รูปนี้นะ แล้วมาดูรูปนี้ รูปนี้ เห็นไหมครับ เนี่ยความแตกต่าง ความแตกต่างเกิดขึ้นจากอะไร เกิดขึ้นจากการพัฒนาฝีมือของเรา เกิดขึ้นจากการเรียนรู้ของเราว่าเราอยากเก่งขึ้นนะครับ เมื่อกี้ครูให้ดูงานสีใช่ไหมว่าครูพัฒนาไปถึงไหน อ่ะ อันนี้เมื่อกี้งานปีหนึ่ง อันนี้ปีสอง เริ่มปีสองละ เริ่มมหาลัยปีที่สอง เริ่มเปลี่ยนงานนะครับ เริ่มพัฒนางานมากขึ้น เห็นไหมว่ามีการเปลี่ยนแปลง เนี่ย งานของเราเองจะมีการเปลี่ยนแปลง เห็นไหมครับ การเล่นสี การความคิดสร้างสรรค์นะครับ อ่ะ ต่อไปก็เป็นรูปนี้เลย นี่ก็จะข้ามขั้นเลย ก็คือเราอยากได้ เราอยากทำเป็นอ่ะ เราต้องลองให้ได้ ต้องเรียนรู้ เนี่ย ก็จะเป็นรูปพวกนี้ครูวาดลงกระดาษนะครับ เห็นไหม เนี่ย เห็นไหมครับ เนี่ย รูป รูปภาพจะแตกต่างกันมากเลยนะ เนี่ย อ่ะ ครูจะไล่ให้ดูอีกทีหนึ่ง รูปสมัย อ่ะ มัธยม เราคิดว่าเราเก่งแล้ว แต่พอมาเทียบ อ่ะ เห็นไหม เนี่ย เราว่า เอ้ย งานเราดี งานเราสวยแล้ว แต่พอมาเทียบกับมหาลัยเนี่ย ไหมครับ เนี่ย เนี่ย แตกต่างกันกับเมื่อกี้เลยนะ เห็นไหมครับ ว่างานอ่ะแตกต่างกันมากนะครับผม เนี่ยคือการพัฒนาฝีมือของเรา อันนี้คือช่วง ช่วงอยู่ปีสองปีสามแล้ว อ่ะ แล้วมีผลงานช่วงใกล้จบ ช่วงใกล้จบเนี่ยจะเป็นการ ครูก็จะเป็นการฝึกวาดรูปพัฒนามาอีกขั้นหนึ่ง จะเป็นการวาดแบบวาดเหมือนจริงนะครับ หรือวาดเรียลลิสต์รูปเหมือนรูปถ่าย พยายามให้ใกล้เคียงกับรูปถ่ายนะครับ แต่ให้มันยังเป็นเทคนิคการวาดรูปอยู่นะครับ อ่า อันนี้คือผลงานที่ครูวาดไว้นะครับ เนี่ยเห็นไหม ถ้าเทียบกับงานชิ้น สามชิ้นเมื่อกี้ใช่ไหมครับ สมัยมัธยม เอ้ย สมัยปีหนึ่งปีสอง จะเป็นงานที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์งานตามจินตนาการ แต่ตรงนี้เราจะกลายเป็นงานที่ว่าเราวาดรูป เราวาดรูปเหมือนนะครับ เราเหมือนเราฝึกฝีมือเนี่ย ฝึกการใช้สี พยายามวาดแสงเงานะครับ คือใช้สีจากแบบทำให้เหมือนแบบ ทำให้สีเนี่ยใกล้เคียงกับแบบที่สุดนะครับ มันก็เหมือนการพัฒนาฝีมือ เพราะเราถ้าเรายิ่งวาดเนี่ยเรายิ่งได้ แต่ถ้าเราไม่วาดเลยเราก็ไม่ได้อะไรเลยนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็เหมือนกันเราเรียนภาษาไทยหรือเรียนวิชาอื่นๆนะครับ ถ้าอยากเก่งคณิตเราก็ทำคณิตให้เยอะ ก็ศึกษาว่ามันทำยังไงสูตรนี้ยังไงเป็นยังไงนะครับ อันนี้ครูไม่สันทัดเนาะครูก็ไม่เก่งนะคณิต ครูจะไปทางศิลปะอย่างเดียวนะครับ เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ยคือการพัฒนาฝีมือนะครับ อันนี้คือคืองานยุคแรกๆใช่ไหมงานสีครูเนี่ยอ่ายุคที่สองไม่ใช่ยุคแรกยุคแรกๆก็เป็นรูปม้าเมื่อกี้ อันนี้คือการพัฒนาความคิดนะครับ อันนี้คืออ่ะแล้วนี่คืองานยุคต่อมาจะเป็นงานรูปเหมือน พอเราได้รูปพวกนี้แล้วเนี่ย พอเรามีความคิดสร้างสรรค์อะไรเงี้ยแล้วก็ได้ศึกษาเรื่องรูปเหมือน เรื่องแสงเรื่องสีเรื่องน้ำหนักแล้วเนี่ย เนี่ยเห็นไหมครับ เราก็มาพัฒนาเป็นงานต่อไป พัฒนาเป็นงานต่อไปเนี่ยก็เหมือนว่า เราเอาทั้ง งานความคิดสร้างสรรค์และงานสีที่ใกล้เคียงกับความจริงเนี่ยหรือ realistic เนี่ยมาผสมกันแล้วเกิดเป็นภาพแบบนี้ อ่ะอันนี้คืองานยุคสุดท้ายของครู นี่เห็นไหมครับว่าเนี่ยเกิดจากการพัฒนาทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ยเกิดจากการฝึกฝนทั้งนั้น ครูไม่ได้เก่งครูไม่ได้เกิดมาแล้วครูจะเก่งเลยนะครับอันนี้คืองานยุคสุดท้าย เนี่ยจะเป็นแบบนี้เลย เหมือนที่ครูบอกนะครับว่าเนี่ยเป็นงาน งานยุคสุดท้ายที่ครูเอาเทคนิควาดรูปเหมือนแล้วก็ไองานความคิดสร้างสรรค์หรือ surrealist เนี่ยครับมาผสมผสานกันนะครับจะได้เป็นงานชิ้นนี้ นะครับ อ่าอันนี้คืองานยุคสุดท้ายของครูอันนี้เป็นผลงานที่ครูชอบที่สุดนะครับคือมันเป็นการผสมผสานงานนะครับก็คือเหมือน เราฝึกฝนแหละเราฝึกฝนทั้งงานรูปเหมือนแล้วก็งานการ์ตูนหลายๆอย่างนะครับแล้วเราก็เอามาผสมผสานกันจะเป็นงานชิ้นนี้นะครับ อันนี้เป็น รูป รูปเหมือนเหมือนกันนะครับเป็นรูปรูปวาดรูปเขียงหมูอย่างนี้อ่ะ อันนี้ครูก็ ก็เหมือนเทคนิควาดรูปเหมือนแหละครับแต่เราแค่ต่อเติมรายละเอียดใส่ลายหรือใส่อะไรให้เขา อย่างเงี้ยให้มันดูมีลูกเล่นดูมี texture มากขึ้นนะครับ อันนี้ก็เป็นรูปที่ครูไปถ่ายมาเองถ่ายมาเองแล้วก็วาดวาดขึ้นมา เพื่อที่เป็นเป็นงานชิ้นเนี้ยเอาไปส่งแหละเอาไปส่งครูแล้วก็เอาไปประกวดด้วยนะครับ อ่าเหมือนที่ครูพูดมาตั้งแต่แรกเนาะว่าการเรียนศิลปะเนี่ยก็เหมือนกับการที่หนึ่งเราชอบสองการฝึกฝนนะครับหรือสามเรามีไอดอลประจำตัว ในการสร้างแรงบันดาลใจนะครับ ครูว่าทุกอย่างแหละมันเหมือนกันนะครับ เหมือนครูเนี่ยครูเองก็มีไอดอลของตัวเองนะครับ ก็คืออาจารย์ประทีปนะครับ อาจารย์ประทีปโคชบัวเนี่ย เขาจะสร้างผลงาน surrealist นะครับ surrealist หรือว่าเหนือความจริงหรือหรือว่าเหนือจินตนาการที่มันไม่มีอยู่จริงบนโลก แต่เราสร้างขึ้น มันมาจากจินตนาการข้างในของเราสร้างขึ้นมาเป็นรูปภาพขึ้นมานะครับ เหมือนรูปที่ครูบอกเมื่อกี้ที่ครูให้ดูอะว่างานยุคสุดท้ายของครูที่ว่า ที่ครูทำโดยที่ครูฝึกทั้งรูปเหมือนแล้วก็ฝึกทั้งรูปต่างๆเนี่ยแล้วก็เอามารวมกันเป็นงานชิ้นสุดท้าย แบบนั้นเขาเรียกว่างาน surrealist นะครับหรือ surrealistic นะครับ แล้วรูปเหมือนเขาเรียกว่างาน realistic นะครับ อันเนี้ยอันเนี้ยที่ครูพูดส่วนมากเนี่ยครูจะพูดถึงเรื่องเรื่องงาน paint หรืองานวาดรูปเนี่ย เพราะว่าครูจะถนัดด้านนี้นะครับ จริงๆมันจะมีอีกหลายแขนงมีทั้งงานปั้นนะครับ ภาพพิมพ์ แกะสลักโอ้เยอะแยะนะครับ เต็มไปหมดนะครับ กราฟิกทุกอย่าง ตรงนั้นเราก็ต้องไปศึกษาศึกษาของเราเองนะครับ อยู่ที่เราเองว่าเราชอบแขนงไหน เราไปศึกษาเอานะครับผม เพราะว่าความรู้เนี่ยมันมีไม่จบไม่สิ้นอยู่แล้ว เราก็ศึกษาได้ตลอดเวลานะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ครูแค่มาพูดให้พวกเราฟังว่าการจะทำงานศิลปะชิ้นหนึ่งเนี่ย เราต้องฝึกฝนมานานแค่ไหนนะครับ เราต้องสร้างแรงบันดาลใจของเราหลาย ๆ อย่างนะครับ บางคนคิดว่าวาดไม่สวยก็ท้อไม่อยากวาดไม่อยากจับสี ไม่อยากจับดินสอแล้วอย่างเงี้ยครูเลยอยากมาพูดว่า อยากให้พวกเราเนี่ยเปลี่ยนความคิดนั้นนะครับ แต่ถ้าเกิดสำหรับคนที่ไม่ชอบเลยเนี่ยเราก็ไม่สามารถเปลี่ยนความคิดของเขาได้นะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่แต่ละบุคคลนะครับ ส่วนคนไหนที่ชอบเนี่ยก็ศึกษาขวนขวายด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าวิชาเรียนเรามีจำกัดเวลานะครับ เราไม่ได้เรียนด้วยกันตลอดวันนะครับ เหมือนครูเนี่ยครูก็มีจำกัดเวลาแต่ครูก็ไปศึกษาเพิ่มเองนะครับ เป็นความรู้แล้วก็เหมือนพัฒนาตัวเองไปในตัวด้วยนะครับผมอ่ะสำหรับวันนี้นะครับ เราไม่ได้พูดถึงบทเรียนเนาะแต่มาพูดถึงเรื่องศิลปะ พูดให้เราฟังนะครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ